สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายต้อยมารอบสองรอบสามแล้วค่ะมื้อนี้ ยายต้อยออกไปไสบ่ได้ ออกไปไสบ่ได้ก็คุยกับพี่น้องนี่ล่ะจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่ มีแต่เรื่องมีแต่ราว อุดร อุดรก็มีแต่เรื่อง เรื่องโควิด 3 มื้อที่ผ่านมาติดไปแล้ว 166 คน 3 มื้อที่ผ่านมา โควิด ศูนย์โรงพยาบาลอุดร บุคลากรการแพทย์ของเฮา ติดอยู่ในจังหวัดอุดรธานีเฮานี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง กักแล้ว กักไว้แล้ว เทิงบุคลากรการแพทย์แล้ว ห้องผ่าตัดนี่ก็ผ่าตัดฉุกเฉินนี่ก็เฮ็ดงานธรรมดา แล้วที่เหลืออีกก็เป็นพวกมะหลอกมะเร็ง พวกอิหยังแหน่นี่ก็เลื่อนไปพุ้นละ สิ้นเดือนค่อยสิทำการ แต่ว่าผ่าตัดนี่เฮ็ดเป็นปัจจุบัน สิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้อง ซุมื้อนี้น่ะ เชื้อโควิดมันมาใหม่เด้อค่ะพี่น้อง มันปรับปรุงใหม่ มันสิเอาคนให้หมดโลกอีหลีเด้ มันมาใหม่หยังบัดนี้ เชื้อมันนี่ดุร้าย ป่วยสั้น ตายเร็ว คันผู้ใดบ่อยากตายบ่อยากหยังนี่เด้อพี่น้อง เฮานี่เก็บกักโตเฮาไว้ให้มันดี ยิ่งกว่ากักเก็บน้ำพุ้นเด้ พี่น้องเอ้ย ข้อยละเงิดหลายเด้อ พี่น้อง พี่น้อง บ่มีหยัง มีแต่เรื่อง อุดรเฮา เรื่องเกิดขึ้นหลายมากมาย บัดนี้คันลามไปฮอดกรุงเทพฯ บัดนี้กรุงเทพฯ อันฟังข่าวมื้อเช้านี่ อาม่าไฟ อันอายุลาวน่ะ 85 ปี ตายแล้ว นั่งเว้าแวบๆ อยู่ ลาวก็ล้มลงตายไปซื่อๆ นักข่าวพวกหยังเขาก็ไปทำข่าว แต่ว่าเอิ้นคนไปเอาเพิ่นมารักษา บ่มีผู้ใดไป โอ้ย คนเฮาซุมื้อนี้ปล่อยให้กันซื่อๆ เด้อพี่น้อง เอา เบิ่งดู บาดนี้ก็อิหยังอีกวะติบัดนี้ หนองบัวลำภู มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่า อันทุบแล้ว อันหัวอันรูปปั้นพระน่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้น่ะ อันนี้ก็มีแนวแปลกๆ ขึ้นมาแต่ละมื้อเฮา อีกลัทธิหนึ่งก็ลัทธิอิหยัง เป็นอ้างตัวว่าเป็นพระบ่ ชุดดำอีก หลอกลวงคนอีหยังคือมาเฮ็ดให้คนหลงเชื่อได้ปานนี้ จิตใจให้มันเข้มแข็งเด้อพี่น้องเฮา ต่อไปนี้ อันใดมากระทบกระเทือนอย่าสู่อ่อนอย่าสู่ไหวตามไปนำเขาเจ้าหลาย เอาใจเจ้าของไว้ให้มันฟังแหน่ เหลียวเบิ่งผู้ใดมันมาเฮ็ดหยังให้เฮาเบิ่ง เฮาก็เล่นแบบ เบิ่งคือจั่งเป็นเบิ่งหนังเบิ่งละครซื่อๆ เด้อพี่น้อง ใจอย่าเอนเอียงไปนำ คือจั่งหนองบัวลำภูนี่ก็ เอ้า ใช้เครื่องอิหยังกิโยตินบ่ เกิดมาข้อยก็หัวแต่เคยได้ยินนี่ล่ะ เพราะข้อยก็ ทางหลานว่ามันผันอยู่ในหนัง เอ้า เครื่องเป็นเครื่องประหารพันว่า โอ้ อันนี้บ่ฮู้ บ่นี่ อันนี้ย้านตาย บ่ไปเสาะแสวงหาแนวจั่งซั้น แนวใดอันตายๆ นี่สิบ่เอาโลด มีแต่สิแสวงหาผู้ใดมันอยากตาย อยากไปซื้อชีวิตมันไว้พู้นนา คันซื้อมาสุบแทนกันได้ ผู้ใดมันคิดฆ่าตัวตายนี่ก็สิไปซื้ออายุมาพู้นเด้ เอามาสุบอายุเฮาได้ คือจั่งนุ่งเสื้อนุ่งผ้านี่ สิไปซื้อหาซื้อไว้ซะเถาะ เงือดหลาย รักษาเนื้อรักษาตัวให้มันดีๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ให้มันผ่านโควิดไปได้ ให้เฮาได้มานั่งเว้าแวะๆ คุยกัน สิถืกอกบ่ถืกใจก็เบิ่งกันไปโลด เฮาบ่มีแนวเบิ่ง คันเข้ามาเบิ่งยายต้อย โอ้ย อีห่านี่ มึงเว้าอีหยัง มึงเว้าบ่ได้เรื่องได้ราว ก็เบิ่งไปโลดค่ะพี่น้อง เบิ่งไปเพื่อคลายเครียดเนาะ แม่นบ่ เอา บ่มีอีหยังหลายดอก มื้อนี้เว้าหน่อยๆ ก้อมๆ ให้เบื่อหน่ายหลายโรคโควิดนี่ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ ไปไสก็บ่ได้ เชื้อดุร้าย ป่วยสั้น ตายเร็ว มันเอาหมด แม้แต่วงการตลก แม้แต่วงการดารา แม้แต่วงการหยังมันก็เอาหมด เอาแค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ